สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานกันไปแล้วนะ
ชมรมนะ
ใช่ ก็รายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ลุงนภามาแล้วนะครับเวลาเรามีแค่สิบนาทีนะครับกรุณาช่วยกดแชร์ด้วยนะครับนะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เพียงเท่านั้น นะเข้ามากันได้นะครับนะ นะเข้ามากันนะครับนะเวลามีสิบนาทีนะครับเดี๋ยวดูดิมีใครเข้ามามั่งลุงนภาเหรอ เอาลุงนภาถามยัง มีมาสองคนแล้วอีกคนหนึ่งใครมาแชร์ ลุงนภาแล้ว
ไม่ไม่เห็นมีใครโพสต์อะไรเลยอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
ไม่ยังไม่มีใครมาแค่กำลังพิมพ์กันอยู่ไง เข้ามากันได้นะครับเรามีเวลาสิบนาทีนะครับต่อรายการนะครับนะ เพราะเดี๋ยวมีมีคิวดูดวง รอบสองทุ่มครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบอกกับทุกคนเลยนะครับนะว่า เนี่ยมีสองคน มีรุ่งนภากับคนนี้ นะ เนี่ยสองคนเนี่ย มาแล้วนะสองคนเลย
ฝนสามสิบสามสามีชื่อโต๊ดมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับสามวันนี้นะครับนะ มีโอกาสครับไพ่บอกมีโอกาส นะ ไพ่บอกมีโอกาสนะครับไพ่เป็นคือมันต้องไปพูดคุยกันก่อนครับปรับความเข้าใจที่ดีแล้วมันจะดีขึ้นมาเองนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานในการดู ลุงนภา
มีเคราะห์ไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้นะครับดูไพ่นะครับนะเงินน้อยครับได้ได้เงินน้อยไม่มีเคราะห์ครับนะยังแข็งแรงอยู่เลยนะ ไม่มีเคราะห์นะครับไพ่ใบนี้บอกไม่มีเคราะห์นะเข้ามากันได้นะครับนะเรามีเวลาให้แค่เพียงสิบนาทีเท่านั้นนะตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่นาที นะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู นะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ รับขันครู รับครอบครู รับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับอ่ะไป เริ่มใครเข้ามา ชื่ออะไร
ทิปสี่สิบหกพี่ศักดิ์จะโทรติดต่ออยู่มาอยู่ อะไร ยุมายุไหมคะอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าเขาจะโทรมาหรือเปล่านะแค่นี้นะ
เออ
มีอ่ะถ้าจริงๆมันก็ติดต่อได้ตลอดอ่ะแต่อยู่ที่ว่าเขาจะติดต่อหรือเปล่าเท่านั้นแหละไพ่มันบอกติดต่อได้ตลอดใช่ไหม
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในการดู ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานในการดูกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะครับนะวันนี้ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเรานะก็ได้มาดูดวงให้ทุกคนไปแล้วนะครับสามคนนะเดี๋ยวดูเวลาเวลามีน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ในเวลานี้นะก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานอย่างแน่นอน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
นะเข้ามากันได้นะครับในเวลาของเราในรอบนี้นะครับนะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้ชิงเป็นประธานกันไปแล้ว นะ
ชิงด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ชิงอาจารย์โอได้เป็นประธานไปแล้วนะเออ
อยู่ๆก็เป็นประธานนะไม่รู้เป็นได้ไง
เออ หลายสมัยนะ นะเข้ามากันได้นะครับนะอืม ก็นะทุกคนครับอยากจะบอกอย่างหนึ่งการดูดวงเนี่ยถ้าต้นปีอย่างเงี้ยเราควรดูแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าปีนี้เราจะชงไหมเราก็ต้องดูด้วยนะครับนะสำหรับใครที่แก้ชงก็ต้องรีบแก้นะครับนะในวันที่เท่าไหร่นะ นะ
สี่กุมภา
ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
คือ ทุกปีอ่ะสี่กุมภาจะเป็นวันเปลี่ยนนักษัตริย์นะคะ
ของจีนนะ
อืม
เออก็ไปแก้กันได้นะครับนะ
ไม่เกี่ยวกับปีใหม่จีนไม่เกี่ยวกับอะไรนะแต่เป็นปีเป็น เป็นวันที่เปลี่ยนปีปีนักษัตริย์
เออ
อันนี้ จากผู้รู้นะคะถามมาแล้วค่ะ
นะ
นะ
กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ อย่างแน่นอนครับนะเรามาดูกันทุกวันนะเดี๋ยวดูเวลาก่อน อ่ะเจ็ดนาทีแล้วเหลือไม่เกินสองนาทีกว่าๆเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะในตอนนี้นะ เพราะถ้าเลยเวลานี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะดูไม่ได้แล้วนะครับนะถ้าออกจากรายการไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะครับ อยากจะบอกอย่างหนึ่งการดูดวงเนี่ยมันเป็นการคนละหนึ่งคำถามที่เราทำอยู่เนี่ยมันเหมือนกับถามแล้วตอบถามแล้วตอบออกไปเฉยๆแต่ว่าถ้าจะดูแบบให้สะใจต้องมาดูส่วนตัวด้านหลังครับนะตามนี้นะครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับ
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับเข้าครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้นะครับสายมูนะครับนะก็มาถามกันได้ครับวัตถุมงคลที่ยังเอาไว้เสริมดวงเสริมราศีเราก็ยังมีอยู่ ตำนานปู่ฤาษีตาไฟนะเนื้อทองเหลืองอย่างดีนะครับติดต่อสอบถามเช่าบูชากันได้นะครับนะที่ท่านอาจารย์โอก็กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามากันได้นะครับนะ
ยังคง
เหลืออีกหนึ่งนาทีเศษนะครับหนึ่งนาทีเศษ
อ่ะ
นะหนึ่งนาทีเศษนะครับเข้ามากันได้นะครับนะ
มีบ่วงหน้าขบาดเนี่ยชอบ
นี่ครับนะบ่วงนาคบาทพญาศรีสัตตนาคราชนะติดต่อสอบถามเช่าบูชากันเข้ามาได้ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อ่า
อาคีทานังวรังคันทังสิวหรีจมหาเทวรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้คนละหนึ่งคำถามในเวลานี้นะครับนะ ก็อยากได้โชคอยากได้ลาภก็ลงทุนมูกันหน่อยนะครับอ่ะมาแล้วคือหนึ่งคำถามเดี๋ยว
มันไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะ แชร์แล้วค่ะบุ๋มทะเลาะกับแฟนค่ะเขาอยากให้เรากลับไปอยู่กับเขาไหมคะ
ไพ่บอกมันยังเครียดกันอยู่อะครับ
เครียดเลยอ่ะ
นะ ไพ่บอกยังเครียดอยู่นะครับนะ สามวันนี้ยังไม่ได้นะครับสามวันนี้
รอให้คลายตัวลงก่อนนะคะ
เราดูแค่สามวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่าพรุ่งวัน
สาววันนี้ยังเครียดอยู่
เอ่อพรุ่งนี้มาลืนค่อยมาถามใหม่แล้วกันนะผ่านมาลืนเข้ามาลืนค่อยมาถามใหม่นะเอาแหละเวลามันน่าจะหมดลงแล้วแหละนะก็สิบนาทีกว่าแล้วเราต้องไปที่รายการอื่นต่อนะครับศาสตร์วิทยาโหราเดี๋ยวไปเจอกันครับนะอีกหนึ่งนาทีข้างหน้า